เรื่องสำคัญใดที่คุณต้องรู้ตอนนี้นะคะจักรวาลต้องการให้คุณรู้เรื่องใดในตอนนี้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานไปด้วยกันนะคะว่าเรื่องใดที่คุณต้องรู้ตอนนี้นะคะ คิดเป็นแรนดอมนะคะอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ น้อมรับแต่พลังงานดีๆนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นพลังงานทุกความคิดทุกการกระทำของคุณคือพลังงานที่คุณจะได้รับกลับมานะคะ ทุกการกระทำมีผลลัพธ์เสมอนะคะ โอมนะสิวยะโอมนะสิวยะโอมนะสิวยะ โอมนะสิวยะ ไม่ใช่ ที่รักเลิศมาก เป็นพลังงานของคู่รักคู่ soulmate คู่ twin flame นะคะ เขากำลังเดินทางมาหาคุณสิ่งที่คุณต้องรู้ตอนนี้นะคะ ใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ คุณจะมีเขาเรียกว่าอะไรจะมีความรักกันแน่นแฟ้นมากขึ้นเข้าใจกันเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นนะคะ ใครที่ ยังโสดอยู่ คุณจะได้พบเจอคู่รักคู่ twin flame ที่จะเข้ามา support นะคะเขาเรียกว่าอะไร support ใจและใจ support ซึ่งกันและกันเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะเป็นคู่บุญคู่บารมีนะคะเป็นคู่บุญคู่บารมีเลยนะคะ แล้วก็กำลังจะมาในไม่ช้ากำลังเดินทางมาแล้วหลายคนนะคะ หลายคนเหมือนกับว่าอดทนในการรอคอย เหมือนแบบเชื่อว่ามันต้องมีอ่ะแต่ว่าอดทนใช้คำว่าอดทนในการที่จะรอคอยคนคนนั้นเลยนะคะ และกำลังมาแล้วค่ะ จะเดินทางมาเร็วๆนี้แล้วหลายคนอาจจะเจอแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าเขาคือคนนั้นนะคะหลายๆคนอาจจะเจอแล้วแต่ไม่รู้ว่าเขาคือคนนั้นนะคะเขาคนนี้จะเป็นคนที่แบบ เป็นคนเชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคนที่อาจจะ ลักษณะขี้หึง ขี้หึง ไม่เล็กน้อยเลยนะ <laughs> ขี้หึงมากนะไม่ว่าจะหญิงจะชายไม่ว่าจะเพศใดลักษณะจะเป็นคนที่ออกแนวขี้หึงนะคะแต่เป็นคนที่มีเขาเรียกว่าอะไร ไม่ค่อยอ่อนข้อให้ใคร เรียกว่าแบบ มีความเที่ยงธรรมหมายความว่าเด็ดขาดนะคะเป็นผู้นำนะคะอาจจะเป็นทนายความนักการเมืองคนที่มีชื่อเสียงเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ ไม่ว่าหญิงหรือชายหรือชาติหรือเขาเรียกว่าอะไรเพศใดก็แล้วแต่นะคะลักษณะเขาจะเป็นคนเช่นนั้นนะคะลักษณะเขาจะเป็นคนเช่นนั้นแต่ถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วนะคะคุณอาจจะเจอคนที่จะมาเนี่ยในเส้นทางของ ชีวิตคุณต่อจากนี้คุณจะเจอคนนั้นที่จะเข้ามาเหมือนเอื้อ ใจของเราอะ เราสามารถปรึกษาพูดคุยกับเขาได้ทุกอย่าง เขาจะสามารถบอกทางนำทางในที่ ที่ถูกทิศถูกทางของคุณนะคะถูกทิศถูกทางของคุณได้นะคะจะนำพาคุณไปซึ่ง โอกาสดีๆในชีวิตในเส้นทางของคุณในการเดินทางของคุณนะคะในเส้นทางการเดินทางของคุณเขาอาจจะเป็นคนหนึ่งที่จะมาบอกว่านี่คือเส้นทางของคุณนะ คุณต้องเดินทางนี้นะถึงเวลาที่คุณต้องเดินทางนี้แล้วนะ คุณอาจจะเจอคนคนนั้นใน เร็วๆนี้นะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ เขาจะเป็นผู้นำทาง อาจจะเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณซึ่งอาจจะยังไม่ได้มีอะไรแต่ ตัวตนของเขาอะคือผู้นำทางจิตวิญญาณเลยคือคนที่จะมาบอก หนทางการตื่นรู้ให้คุณได้กระจ่างมากขึ้น เหมือนคุณ เดินเข้ามาในเส้นทางนี้ที่แบบอยากจะ ปลดล็อกตัวเองอะแล้วกำลังหาคนที่จะมาช่วยปลดล็อกฉันหน่อยคุณจะเจอคนคนนั้นที่แบบ มาเคลียร์ความทุกข์ในใจของคุณความกังวลสงสัยความที่คุณเหมือนติดอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ คิดมากวิตกกังวลนอนไม่หลับแล้วก็ในพลังงาน ที่พินอยู่เนี่ยฉันจะเอามันออกยังไง ฉันจะไปในทิศทางไหนฉันจะเอามันออกยังไงคุณจะเจอคนคนนั้นนะคะ คุณจะเจอในเวลาไม่นานนี้หรือบางคนเจอแล้วนะคะจะเจอในรูปแบบไหนก็ได้อาจจะเป็นทางออนไลน์หรือพบปะพูดเจอหรืออยู่ดีๆก็เจอกันแล้วรู้สึก มีพลังงานที่ตรงกับฉันเลยอ่ะฉันรู้สึกว่าคนนี้มาเพื่อช่วยให้ฉันได้ เห็นหนทางได้ออกจากความทุกข์ใจความกังวลสงสัยได้พบเจอเส้นทางของตัวเอง เป็นแบบนั้นนะคะเป็นแบบนั้นจริงๆค่ะเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะหลายๆคนก็อาจจะเจอต่างชาติต่างภาษาถ้าเป็นความสัมพันธ์อย่างที่บอกนะถ้าเป็นคู่รักความสัมพันธ์คุณจะเจอต่างชาติต่างภาษานะคะชาวต่างชาติต่างภาษาที่มา เป็นคู่ soulmate ของคุณนะคะมา support มาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ทั้งจิตใจและ ในความสัมพันธ์ ทั้งจิตใจในความสัมพันธ์นะคะโอ้โหอีกไม่นานจริงๆค่ะ ไม่กล้าเกินเดือน8ไม่น่าเกินเดือน8นะคะมันจะมาอย่างรวดเร็วการติดต่อสื่อสารอาจจะเป็นเรื่องของการที่แบบเจอกันทางออนไลน์นะคะแล้วก็เกิดการสัมพันธ์ความสัมพันธ์ที่รวดเร็วนะคะแล้วพบเจอกันแล้วก็เกิดการเดินทางที่แบบมาพบเจอกันนะคะ ไม่น่าเกินเดือน8การพบหน้ากันไม่น่าเกินเดือน8การที่เราจะได้มาพบหน้ากัน ลักษณะไม่น่าเกินเดือน8บางคนอาจจะภายใน30วันนี้60วันนี้แต่ไม่น่าเกินเดือน8ค่ะนี่คือสิ่งที่คุณควรรู้ตอนนี้สิ่งที่จักรวาลส่งมาบอกคุณนะคะเอาเป็นว่ายินดีกับทุกคนที่พบเจอคลิปนี้นะเพราะเป็นสิ่งที่ดีมาก ดีมากนะคะดีมากจริงๆนะคะก็มันจะทำให้คุณได้หลุดพ้นจาก ความกังวลสงสัยความ คิดวิตกคนที่คุณจะเจอคนคนนั้นอ่ะเขาจะมาเคลียร์เรื่องนี้ให้คุณอย่างแน่นอนนะคะเคลียร์เรื่องนี้ให้คุณอย่างแน่นอนนะคะวันนี้ก็ยินดีกับทุกคนที่เจอคลิปนี้นะคะยินดีกับทุกคนที่ดึงดูดคลิปนี้เข้าไปนะคะหวังว่าจะสามารถเคลียร์ความในใจคุณไม่มากก็น้อยนะคะยินดีกับทุกคนนะคะถ้าต้องการ consult ส่วนตัวในการที่จะเคลียร์พลังงานลบในใจนะคะแล้วอยากแบบเปิดทาง สว่างในพลังงาน ใหม่ๆที่คุณ เหมือนติดบางสิ่งบางอย่างก็ consult ส่วนตัวมาได้นะคะที่หน้าโปรไฟล์นะคะบ๊ายบายค่ะ